สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับออมทออโต้อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มีแบรนด์โตโยต้ามาแนะนำเลยนะคะ รถสุดประหยัดน้ำมันกับเจ้า TOYOTA Altis หนึ่งจุดแปด Hybrid High ค่ะ คันนี้ได้รถปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์เพียง แปดหมื่นสองพัน โลค่ะ ได้เป็นตัวท็อปด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูออปชันด้านหน้ากันเลยว่าได้อะไรบ้าง ในส่วนของไฟหน้านะคะ ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ มีไฟ Daytime Running Light มาให้แล้วนะคะ กระจังหน้าได้เป็นเส้นโครเมียมค่ะ ตัวโลโก้นะคะได้เป็นโครเมียมค่ะ มีสัญลักษณ์ของไฮบริดด้วยนะคะ ในส่วนของด้านล่างนะคะ ได้ไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ กระจังหน้าสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของด้านล้อนะคะ ได้เป็นล้อแม็กค่ะ อัลลอยทูโทนปัดร่องดำล้อเดิมจากโรงงานเลยนะคะ กระจกพับข้างพับปรับด้วยไฟฟ้าค่ะ ได้ตัวรถสีฟ้าออกน้ำเงิน สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ ได้เป็นคุมโทนสีดำค่ะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายด้วยสีขาวนะคะ เบาะฝั่งคนขับพับปรับด้วยไฟฟ้านะคะ ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ สามารถรับสายวางสายได้ตรงตัวพวงมาลัยเลยนะคะ เลขไมล์เพียง แปดหมื่นสองพัน กับอีก ห้าร้อยแปดสิบเก้า กิโลค่ะ ไมล์แท้ ไม่มีการกลับไมล์กอไมล์นะคะ ในส่วนของหน้าจอนะคะ ได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนเดิมจากโรงงาน แอร์ได้เป็นแอร์ออโต้ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้จะได้เป็นเบรกมือไฟฟ้าค่ะ มีปุ่ม Econ Mode อี วี Mode โหมดกันลื่นไถลมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันเลยนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกันนะคะ เบาะสภาพสวยแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้ามีแอร์ด้านหลังมาให้สองช่องแบบนี้เลย พื้นที่ด้านหลังนะคะ นั่งสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ พื้นที่กว้างขวางมากๆเลยค่ะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ได้ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ค่ะ มีไฟทับทิมคู่หลังมาให้ เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังทั้งหมด สอง จุด กล้องมองหลังเราก็มีมาให้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนเก็บห้องเก็บสัมภาระกันเลยนะคะ พื้นที่กว้างมากๆเลยนะคะลูกค้าอัดของได้เยอะมากๆเลยนะคะ ตัวน็อตนี่ไม่มีรอยขยับเลยนะ ไม่มีรอยแงะรอยไขเลยนะคะ ลูกค้าโครงสร้างสวยเดิมจากโรงงานเลยนะคะ แผ่นเดี๋ยวเรามาดูอย่าง นี่อุปกรณ์แม่แรงยางอะไรยังอยู่ครบเลยนะคะ สภาพเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาเพียง หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท หากพี่ๆนะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อออกมาได้เลยนะคะ